200พี่น้องประมาณ200บาทเนาะวันต่อวันหนึ่งพี่น้องอันนี้คือ
200 พอดี
ดำนาเนาะโลกาก็วันหนึ่ง น่าจะ200,000ขึ้นพี่น้องโลกาเนาะ
4-5 แสนพุ่นเฮ้ย
200,000ขึ้นไปเนาะแล้วก็ ไถนาก็3-4แสนขึ้นไปเนาะพี่น้องประมาณอยู่ที่ประมาณวันหนึ่ง300,000 3-4แสนเนาะเจ้าบ่นาววะล่ะ บ่นาวโอ้ สู้แดดสู้ฝนเลยลี สมที่ว่าน้องเพิ่นไป เลาะ รับจ้างดำนาอีหลีเนาะ
เลย บางเดี๋ยวใหม่ก็เป็นพวงเป็นพวงอยู่
พี่น้องเช้านี้ก็ เต็มโตอีกคือเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่าหน้าเฮายังบ่ทันดำ น่าจะประมาณวันพฤหัสเนาะมื้อนี้ก็วันอาทิตย์บ่ ยังอีกประมาณ
ยังอีก4 มื้อ
3มื้อ4มื้อนี่เลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาก็อาจจะเตรียมตัวก่อนหน้านั้นพี่น้อง
มื้อแลง
ไถไร่ไถนาพี่น้องแล้วก็ลกกะไปเนาะ
อู้จะตัดถิ่มได้นี่นะ เบิ่งตัดอัน
ก็คือเฮาสิก่อนสิดำนาเนาะเฮาไปหาเงินมากินค่าข้าวค่าน้ำว่าซั่นซะ
ไปรับนะ
เดี๋ยวก่อนสิอยู่ไปละหลายพี่น้องเนาะ สิพาน้องรัดไปรับจ้างดำนาพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
เพราะว่า
อ
ไถนาก็ไปรับจ้างแล้วตัดหญ้าก็ไปรับจ้างมาแล้วยังแต่ ดำนายังบ่ทันไปรับจ้างเนาะ
ดำหน้า
เดี๋ยวงานนี้พาน้องรัดออกไปหารับจ้างดำนาอีกเนาะ
ตลอดว่าจะเบิ่งจักม่วงจะสิไปดำนา
โอ้ยังเช้าอยู่จะเบิ่งที่ท้องฟ้ายังบ่
<laughs> บ่ให้ฝนมันตก
แดดยังบ่ทันออกอยู่
งัวก็กินแต่มัน มันรู้ว่ากินแต่มันข่อยแท้
ให้น้องรัดเขาไปสาก โทรศัพท์เครื่องของแล้วก็สิพากัน ไปเอาข้าวนำเนาะแต่ว่าเขาเราถือไปซื้อดอกเพราะว่าเรา สิไปดำนาเขาเราต้องไปกินข้าวนำเขา
เจ้าย่างนำแม่ใหญ่เด้อยินบ่ <laughs>
ไป
อะ
สิเป็นจั่งใดพี่น้องไปเบิ่ง อยู่นี่เขารับจ้างกันวันหนึ่งประมาณ120,000นี่แหละพี่น้อง120,000สูงก็สิประมาณ150,000นะพี่น้องต่อมื้อเนาะพี่น้อง
เอามาเอามาสิอัด
ประมาณอยู่ประมาณนี้แหละ120,000หา150,000ประมาณ200พี่น้องประมาณ200บาทเนาะวันต่อวันหนึ่งพี่น้องอันนี้คือ
200 พอดี
ดำนาเนาะถ้าไถนาก็จะต่างอีกพี่น้องไถนาจะแพง
แพงกว่า
กว่าแล้วก็โลกาจะแพงกว่าอีกพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะ
ก็มา 3,000
โลกาก็วันหนึ่ง น่าจะ200,000ขึ้นพี่น้องโลกาเนาะ
4-5 แสนพุ่นเฮ้ย
200,000ขึ้นไปเนาะแล้วก็ ไถนาก็3-4แสนขึ้นไปเนาะพี่น้องประมาณอยู่ที่ประมาณวันหนึ่ง300,000 3-4แสนเนาะไถนาเนาะ มันจะขึ้นตาม หนักตามเบาเนาะพี่น้อง
ขึ้นน้ำแน่ เอาขึ้นน้ำแน่
ไปบ่ ทำยางนั่นไม่ใหญ่ไปไหน สิยางบ่หรือขี่รถ เออยางไป
ได้
แม่นจะจื้อ ไปพี่น้องได้ไปเบิ่งนำกันเนาะว่า หน้างานเฮาเป็นจังไดเนาะแล้วก็คน
คนสิหลาย
นายจ้างเฮาเป็นจังไดเนาะ ว่าเขารับคนงานหลายอยู่บ่เนาะเฮาสิดำจังไดพี่น้อง นี่คืองานแรกของปีงานดำนาของเฮาไป
โอ้ยอยากหาวไปไหนเอ้ย
ซ้อมไว้อีกประมาณ 2-3 มื้อก็เป็นงานดำนาของเฮาเลย
อ้าย
ฮอดแล้ว
อู้เน่าบ่มี
มันเช็ดน้ำไม้ส้มมันติ
อันนี้มันสิเผาแล้วก็ซุป
เออนั่นน่ะก็แซ่บคือกัน วันเท่าไรก็จ้างฮะ
วันละแสน
วันละแสนพี่น้องเอ้า
เหนื่อยนะคะรีวิว
มาฮอดหน้างานแล้วเช็ดยังอ่ะ
แกงไก่
เฮ้
ข้าวเช้าได้หมูกินกันยัง
หมูกินปิ้งไก่
เบิดเลย
เบิดแล้ว
ก็
เจ๊กระทะกิน
สีสุกเลย ใครอยู่ถึง
มีอะไร
มาหอดหน้างานเลยพี่น้องเดี๋ยวปั่นกินข้าวก่อนจากสิลง ไม่ใช่ไอ้ป้อมจ้ะ อยู่ลุมพูน
ท่านลงมา
ขึ้นเราพูดเลยเตี้ย
แหมพวกน่ะดำไปจังซั่น
ดำได้จักมือเลยนี่
เพิ่นว่าไปปีนไปจังซี่บัดนี้เพิ่นลงน้ำล่าง
บ่ ดำได้จักมือเลย3 4 3มือ 2หรือ3
3-4มื้อนี้แหละ วันพฤหัสลง
พฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4มื้อเนาะ อู้หายใหญ่ตัวนี้แล้วเลย
มากะโมงมา
หายใหญ่ตัวนี้ก็แล้วหายใหญ่ตัวนี้ก็แล้วเลย
ป้าตะกะพุ่น
มันเป็นเอ้าตัวนี้ค่ะ
ล่มทางบ่ได้อีหยังอัน
มันตั้งนั่นแหละมันงามโผ
เออมันเผื่อยมันงาม
งามโพดก็
จะล่ม
บ่ได้อีกเนาะ ผมมาเบิ่งซื่อๆ
ลงมา
ผมมาเบิ่งซื่อๆโนดเอ้ย บ่
ดำลาบัดเจ้าหันเขาบ่ได้ไปซอยจะได้เด้อ
ตำเจ้ไผเจ้มัน
มื้อวานนี้คนหลายบ่
มันหนา
แซ่ดอนหลาบ่ได้ลง
บ่
ดำบ่เป็น
เป็นอยู่แต่กูบ่ลงก็ไปหากวาดหมู่
ไอ้คือพี่อันคืออัน เอียก็ กับโก
เออ
นี่คือกับโก
ไปพี่น้องเยี่ยมโตเนาะ จะหน่อยเจอกันอยู่ทุ่งนากลางนาเฮา มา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 กินข้าวพี่น้องกินข้าว มาเด้อมาเด้อจะกินเบิดแล้วบ่
ใกล้ว่าปั่น
เอานุ่นขึ้นมาอีหยังอีกเลย
โอ้ยประชาชนตาสั่งขึ้นมาเลย
โอ้ไปว่า
มาตอนเห็น
ไอ้น้องมันจะว่ากู
เขาไปเอาเพิ่น
มันดำบ่เป็นดอก มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะกินข้าวแล้วจังลงได้ เอาต้องกินข้าวให้อิ่มก่อนพี่น้อง
บ่จ้าเพราะว่ามาเพิ่นบ่ทันดับ
แกงไก่
มาเพราะมันจะมาเพราะมันจะเห็นนะ ว่ามันใหญ่แล้ว ใส่มันมาที่ไหน ก็เคยเห็นโอ้ยเว้นได้ เตะแม่มันแต่ยังหน่อยๆนี่
ลงลงลงกินข้าวแล้วก็ลง ลงดับนานะฮะ น้องนัดลงมาแล้ว น่ะนุ่นงามเว้ย นี่มันไปดำหน้าคอยคักอยู่ ไปแต่ว่ามือ อื่นมือนี่ อ้าวก็ชัวหือ ขอยมาหน้าจ่าจะก็ไปหน้าคอย ลุยลุยลุยป้าสาวหน่อยสมว่า ดำหน้าเก่งอะไรวะ ดำเก่งอะไรสาวหน่อยนี่ สาวจะบ่ ไผ
หมู่จ้าง
หมูจ้าง วันเท่าไรล่ะ บ่
วันละแสน
วันละแสน อู้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเล็กหน่อยอันทางบ้าน Khamseng นี่ ดำหน้ารับจ้างวันละแสนนี่น้อยนี่ ได้แล้วบ่ประมาณ8 ปี7 ปี8 ปีบ่
9 ปี
9 ปี9 ปีนนท์เจ้าจักปีแล้วนนท์ บ่จักปีแล้วเจ้า13
ทราบจะยิ่งมาน้อยแขก
ไปไปไปดำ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  วันละแสนพี่น้อง ถือว่า อยากถือกอยู่ ถือว่าถือกสุดเลย ประมาณแสนวันละแสนวันละแสนเศร้าแสนสามแสนสี่แสนห้าเนาะพี่น้องดำหน้านี่ประมาณวันละเท่านี้ แล้วแต่อันนายจ้างเขาเนาะ
โอ้ จะเปียกแล้วไปเอาอัน
คนดำหน้าเขาก็เลือกได้ว่าซั่นซะ มีสิทธิ์เลือกได้ หน้าไผเขาก็เบิ่งนายจ้างทั้งหมดพี่น้องเนาะเบิ่งคนจ้าง
เจ๊ ว่ากันไปสุดเจ๊
ดำไว้อีกหน่อยๆนี่ ก็พอมันไปดำรับจ้าง ปีนี้ได้เป็นหลานแล้วบ่จักบ่นั่งหน่อย ฮะป้าโทษดำหน้ารับจ้างได้เป็นหลานเลย อันนู้นก็ได้ล้านป้ายแล้วบ่นุ่นจ้ะ
หาละจัก
เด็กหน่อยสมัยนี้พี่น้องอยู่บ้านเขา บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดนะเขาไปยามดำนาเขาก็ไปเลาะดำนารับจ้างพี่น้อง
เรียนปิดเฮียน
แม่น ดำแล้วก็เก็บไว้เนาะเก็บไว้นำแม่ฝากไว้นำแม่บางคนเก็บไว้เอง เขาก็บางคนเขาก็มีแนวอยากได้ซะเด็กน้อยสมัยนี้มีแนวอยากได้บางคนก็อยากได้โทรศัพท์ ก็ไปซื้อหน่วยละ 3-4 แสนหน่วยละ5 แสน ซื้อโทรศัพท์มาเล่น บางคนเขาก็ หาเก็บไว้ เฮ็ดทุนในการทำเฮียน เพราะว่าอยู่ฝั่งลาวเฮานี่ จะมีช่วงปิดเทอมเนาะประมาณ3 เดือนพี่น้องปิดประมาณ เดือนที่6หรือเดือนที่5เดือน5เนาะ เดือน5ก็ <coughs> เดือนที่6เดือนที่7เดือนที่8เนาะพี่น้อง ก็เดือนที่9ก็เข้าเฮียนพี่น้องปิด3 เดือนเนาะพี่น้องปิดเทอมเนาะเขาก็ช่วงดำนาพอดี เด็กน้อยเขาก็อยู่บ้านเขาก็บางคนเขาก็ปิดเทอมเขาก็ข้ามไปทำงานฝั่งไทย ผู้ใดใหญ่ๆนี่เนาะคือ Khamseng ว่างั้นแหละปิดเทอมก็ไปทำงานฝั่งไทยได้มาบางเทื่อก็หมื่นป้าย 7-8 พัน 20,000แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเขาก็มาเป็นต้นทุนในการเรียนต่อพี่น้องเนาะ นี่คือกันเด็กน้อยเขาบ่ได้ไปเขาก็มา ดำนา รับจ้าง วันละแสนแสนสิบแสนเศร้า แล้วก็เอามา เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โฮมไว้แต่ละมื้อเนาะเขาไปทุกมื้อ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 เพราะว่ามีทุกมื้อพี่น้องเขารับจ้างเขาจ้างหน้า บางคนเขาก็ไปคู่มื้อทุกมื้อบางคนเขาก็ไปมื้อหนึ่งบางมื้อเขาก็หยุดพี่น้อง
เบิดเดือนว่าซั่นซะ
แม่น บัดเดือนเดือนปลาย2 เดือนพุ่นแหละเขาดำเขาก็มีคนจ้างอยู่ตลอดเนาะพี่น้อง เห็นบ่ คือ นางน้อยแล้วก็ กับหลาน ไว้รับจ้างมา ได้เป็นล้านพี่น้องเนาะล้านก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยพี่น้องเนาะ รวมๆ 2,000 3,000แล้วแต่ เขาเก็บบางคนเขาก็ซื้อแหน่กินแหน่ บำรุงเจ้าของไปนำ คือน้องรัฐนี่ก็ได้หลายแสนเลยเด้ ไปตัดหญ้าแล้วก็ไปไถนา นี่ก็มาดำนา
เงินไว้นำผัว
ฮะ
เงินก็ไว้นำผัว
เอาไว้นำผัวแม่น เขาเห็นบางยาจะวับเราจะหับเงินก่อนคอยบางยานี่ เห็นบ่
เงินหมู่ติดหนี้
เงินหัวหายบางยาจะหับก่อนวับโหลดแม่นบ่
บ่แม่นอันน่ะโอ้ยดำนาท่านเดียวไผสิจ่ายก่อนเนาะ
เฮ้ ย หมูจ่ายแล้วบางยานี่เจ้าหับโหลดเจ้ายัดแต่กระทงจะโหลด คอยอวยนำกับบ่ทัน
โอ้ยได้เทื่อจะเอาของข่อยก็ใส่เงิน
ไว้ขนาดพี่น้องเอ้ย คำแสงงวกล้างน้ำบ่ทันหมูจ่ายเงิน เพิ่นจับปั๊บโหลด ยัดใส่ถุงโหลดพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องขออนุญาตดำนาก่อนเนาะเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อง ฝนตกแล้ว <laughs> ยังเพศและยังตกพี่น้องเอ้ย ตายนั่นนี่ หนาวตีบาทนี่ เจ้าบ่หนาววะล่ะ บ่หนาวโอ้ สู้แดดสู้ฝนเลยลี สมที่ว่าน้องเพิ่นไป เลาะ รับจ้างดำนาอีหลีเนาะ คนนี่เพิ่นแห้งยิ้มใส่ คำแสงนี่งานแรกนี่ก็บ่ไหว <laughs> งานแรกนี่ก็บ่ไหวคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ของหน้าเพิ่นก็ไถ หาไถห้าม นี่ก็คนงานเนาะ มีคนงานเบิ่นี้แหละมีแต่ลูกเพิ่นพุ่นเด้อ ลูกอัน หัวหน้างานเพิ่น คนงานประมาณ5 คนเนาะคนงาน5 คน6 คนทั้งผู้โลกา แล้วก็ เจ้าของงานปกไทยนี่ก็ลูกเจ้าของ ก็ดำหกคนเนาะ โลกาผู้หนึ่ง เปียกเลยพี่น้องเอ้ย คำแสงก็ใส่เสื้อกันฝนกับ เสื้อกันฝนบ่อยู่เนาะ มันใต้อันนั้นเลย มันกั้นบ่อยู่เลย เสื้อออกทั่วตั้งแต่ปีกายเนาะมันกั้นฝนบ่อยู่พี่น้องใส่กระเปียกคือเก่า ใส่ไว้คือซื่อๆ ดำแม่ยืนยิ้มยืนแงะอยู่ แล้วฝนตกแล้วยืนยิ้มมาเสแต่ผัว น้องรัดนี่ บ่ไหลบ่ไหลนั่นนี่บ่ไหล ใกล้ได้เลยพี่น้องหากะ10 โมงกว่าเนาะจะหน่อยก็11 โมงก็ขึ้นเลยพี่น้องเพราะว่าโมงขึ้นแม่น11 โมงเนาะ ลงก็บ่ายโมงครึ่ง ขึ้นก็4 โมงครึ่งเนาะพี่น้องขึ้นตอนแรกเนาะ นี่ตอนเช้าก็ลง แต่เช้า7 โมงครึ่งแล้วก็ขึ้น11 โมงเนาะ ตามต่ออีกจักหน่อยพี่น้องยังบ่หลายดอกบางเทื่ออาจจะแล้วเนาะเพราะว่ายังบ่หลายยังประมาณนี้ อาจจะแล้วให้นี่อาจจะได้ขึ้นบางเทื่อก็อาจจะได้ขึ้นก่อนเนาะ มาทาเบิ่งนำกัน ลุย เจ้าคือบ่โดด ฮะ ลอยน้ำบ่เป็น
ลงมา ลงมากัน โดดลง มาอาบแล้วกันได้11โดดลงมาซะ โดดลงมาแล้วนะ จะย่านให้ไป โดดมาน้อยโดด อ๋อยังไงนะมาเป๊ะ ให้โดดจ้ะไป โดดลง โดดแม่จ้ะ โดดนี่โดดบนนี้
ขึ้นมาโดดขึ้นมา ผลมันหากะเมืองเพียนเนาะ
โดด โดดนี่บนนี้นี่
หากะเช้า โอ้ห่างแต่นอนในกกอันนั้นเนาะอันนี้ เบิ่งแม่มันลืมๆอยู่ แต่ลาม เด้ในงาตัวเบื้องนี่งาเบื้องหนามนี่
นอนนอนนอน
เบิ่งแม่มันเต็มอยู่
นอนเลยหันหันก็มีมันหลังคอไปปีน นอนเอากันปีนไป
คอยกันแน่
มา เอาคะแนนเด้อ
วางงานกันนั่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยข้าวตะกี้ดีก่อนลิ้นเรียนน้ำห้วยน้ำนอง น้ำเสโดดพี่น้องเอ้ย
มาจันเช้านี่รอวันนี้นี่จัน น้ำไม่ได้เลิกนะ
ลองโดดน้ำเสน้ำสั้นน้ำห้วยน้ำหองโดดตะกะลิน
เนี่ยไปอะไร
ข้าวยังหน่อยว่างานเนาะพี่น้องเนาะ
ออกมาโดนทับจะได้
เดี๋ยวนี้หายากพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งยาก
มาหาก่อน
บ่ค่อยมีเนาะ
ท่านนั่งก็มี
มันก็ ไปตามยุคไปตามสมัยมันแหละ
ไปเลยตัวของกันมาคนขึ้นล่างแก มาหนึ่งสอง
เลิกเลยพี่น้องเอ้ยทวงวัว Khamseng
เลิกบอก
อยู่ทางพ้นยังเลิก
ไปอาบไปอาบนั่งปะคุณ มันนั่งหน่อยมาเลยเลิก เออเลยเลิก
ยังสิไปพุ่นไปพี่อยู่ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
แหมา โอ้ยหยานแล้วบ่หยาน ลุกขึ้นมาไปทางบุญ มาไปน้ำถอด มาอย่าหน่อยน้ำเลิกได้ ทางไหน ไปคนเดียว
ขึ้นมาจ้าน่ะขึ้นมา
หันพยายามไป
ขึ้นมาแล้วก็ย่างเอา
องเกะองกรู
โอ้เราจะพากับปลินพอ เป็นอยู่นี่แล้ว
คือความน้องหน่อย
ตามยุคตามสมัยพี่น้องเอ้ย หากระลองแยงแล้ว
นี่ยมาทางนี้จัน
ว่าอย่าอันนั้นสร้างว่าขั้นผู้เจ้าคายบัดนี้หัน ให้เอาไอ้หยังได้กับตับไปให้เพื่อน
<laughs>
แนวอื่นก็บอกกับคือ ผู้ใดก็ว่า
อย่าได้แต่ไต้มัน
เออยังไงแต่ใต้
จักเขาว่าเขาคาไก่เขาไม่ทันน้ำมันไก่นะ อาจจะแม่นมาให้จดโหลดเดี๋ยวบ่ได้แสบคือไก่โชค
ลกกะพี่น้อง นี่ก็จ้างเขาลกก็มัดละ 3,000 กีบ มัดใหญ่เด้พี่น้องบ่แม่นมัดน้อยๆเด้เห็นบ่ มัดใหญ่พอมีแต่มัดใหญ่ๆมัด 3,000 กีบก็
บ่คันยามอันนั้น
พออันนั้นอยู่ พอจ้างอยู่ หมดมื้อเขาก็
ไปจักมัดแหละ10แหละอันเดียวแป๊บเดียวมันได้
ห มดมื้อนี่ ได้บ่100ปลาย
ห่วยผู้เข้าไหวเขาก็ได้แล้ว
อันนี้คืออันนั้นเด้ซั่น คือมีอะไรอันใดเท่าใด
ฮะ มันก็มันได้
ได้บ่มื้อนี้ได้เท่าใดแล้วนับแล้วบ่
บ่จักเขาจะคนไปเลย ฮะ มันน้ำบ่ได้น้ำมันสิจื้อได้ได
มื้อมัดละ 3,000 กีบพี่น้อง หวย100มัดก็ 300,000
3,000 กีบประมาณ5 บาท
มัดละ5 บาท มัดละ5 บาทพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิเป็นเขาเพื่อสิได้
เขาไล่เป็นมัดเอาเนาะบางคนเขาก็ เขาไล่เป็นอันน่ะเป็นวันเลย คือยายเซ็นเด้ยายเซ็นเอาไปเลย 150,000
เอาลวงหน้า
เอาล่วงหน้า
นี่มาลกกาวันละ150,000
พอเอาให้ไปละวันหนึ่ง
ว่าพวกโลกสาเขาจะว่าเอาเป็นมัดดอก
<laughs>
เขาจะเอาเป็นวัน ว่า150,000ก็คุ้มค่าแล้วแหละ
เอาสิคุ้มเพิ่นนั่นแหละ
ยายน้อยเอิ้นจันมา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 
ว่าสิสอนบ่สอนอีกบ่
บ่คำเลย
สอนไปสอน
ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพากันกลับแล้วแหละคำเลย 5:30เลย 5:10 ปลายนาที
อ่า เฮ็ดจ้าอะไรยายน้อย
ยืดเหนียว
มันเป็นจุกใหม่เด้
ใหม่ ฮะ
ปูร้านก็มาดำหน้า
ว่างปุ่ม
ซอยลูก ร้านหน่อย
เป็นยาสนพองพอลูกมันซะ
ไปพี่น้องก็สิพากันกลับบัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้
แม่มึงหอดก้นแล้ว
มา
อืม
ดำไร่ดำนาเนาะ มีแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเจอกันคลิปหน้า
น้ำมันเป็นราคาปีนาเฮ็ดได้แล้วบาง 7 ล้าน
EP หน้าพี่น้อง บ๊ายบายสบายดีเด้อ
ตัวใหญ่ๆ ตู้ ตัวแบบข้องอภัยนี่
โอ้ยอยู่ที่7 ล้านพุ่นล่ะ
7 ล้าน